เดี๋ยวพาผู้ชมนะคะไปปรับเปลี่ยนโหมดกันแน่ค่ะไผที่มักไปยโสธรแต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าสิไปแวะคาเฟ่ใดแต่ต้องบอกเลยค่ะว่าหม่องนี้มีคาเฟ่และก็จุดเช็คอินหลายแห่ง โดยสายคาเฟ่นะคะห้ามพลาดเลยค่ะกับการเช็คอินนะคะที่จังหวัดยโสธรนะคะเพิ่นมีหม่องเช็คอินหลายหม่องเลย โดยเฉพาะเมืองเก่าที่มีทั้งความสวยงามความเก๋สายถ่ายรูปเช็คอินห้ามพลาด ซึ่งสิเป็นจังไดนะไปติดตามกันได้ในช่วงอีสานพาแซบค่ะ อีสานพาแซบแซบอีหลีเด้อ สวัสดีค่ะ อีสานพาแซบมื้อนี้พาคุณผู้ชมนะคะ ไปเช็คอินแบบชิคๆกับคาเฟ่เก๋ๆใจกลางเมืองยโสธร โดยจุดหมายของเฮามื้อนี้นะคะสิพาไปย่านเมืองเก่าบ้านสิงคา โซนสุดคลาสสิกของจังหวัดยโสธรที่มีทั้งเรื่องราวและก็รสชาติ คือแบบดีงามอ่ะ เขาบอกว่าอีสานผสมกลิ่นอายของยุโรป เดี๋ยวพาไปเริ่มกันค่ะที่ฮ้านแรกนะคะนั่นก็คือฮ้านสิงห์นมสด คาเฟ่สไตล์ย้อนยุคบรรยากาศอบอุ่นคือจังได้ย้อนเวลากลับไป ที่มีทั้งเมนูข้าวหวานและก็เครื่องดื่มชื่นใจให้สั่งได้ทั้ง indoor และก็ outdoor ส่วนเมนูแนะนำที่ห้ามพลาดเลยก็คือข้าวแกงกะหรี่ไข่หมูตุ๋นเสิร์ฟมาในถ้วยกระเบื้องพร้อมฝาปิดหอมกลิ่นเครื่องเทศหมูตุ๋นนุ่มละลายในปาก หรือใครอยากลองเป็นเมนูข้าวอีกเมนูหนึ่งนะคะข้าวแกงกะหรี่ไข่น่องไก่เมนูนี้ก็แซ่บบ่แพ้กัน หรือไผเป็นสายเส้นมักเส้นไปเลยค่ะกับเมนูข้าวซอยหมูตุ๋นที่มีรสชาติกลมกล่อมซดน้ำซุปและฟินแห้ง และสุดท้ายนะคะโบราณเพิ่นว่ากันว่าคันกินข้าวบ่กินหวานสันดานไพร่ก็เลยสิพาไปปิดท้ายกับของหวานแบบละมุนลิ้นกับปังปิ้งเนยนมแล้วก็ปังนึ่งสังขยา ที่เข้ากันดีกับเครื่องดื่มเย็นๆหวานละมุนชื่นใจนั่งกินชิลๆกับบรรยากาศฮ้านเก่าแบบสมัยคุณตาคุณยาย จากฮ้านสิงห์นมสดเดินต่ออีกจักหน่อยค่ะกะสิพ้อกับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองยโสธรเป็นสถาปัตยกรรมผสมผสานไทยจีนลาวที่งดงาม จุดเด่นก็คือเสาหลักเมืองสามต้นที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2318 โดยมีผีพละงุ่มและก็ผีพละงามคอยปกปักรักษาเมือง ใกล้ๆกันนั่นเองค่ะ ก็คือพิพิธภัณฑ์เมืองเก่าบ้านสิงห์ทาที่เพิ่งเปิดตัวได้บ่โดน เป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของชุมชนเมืองยโสธรตั้งแต่อดีตจนฮอดปัจจุบันใครเป็นสายเรียนรู้บอกเลยว่าต้องแวะ แต่ว่าอย่าเพิ่งกลับนะคะเพราะว่ายังมีคาเฟ่เท่ๆอีกค่ะ มาแนะนำร้านนี้กันเลย กับร้านคาเฟ่สุดคูลนะคะ ที่มีนามว่าวาชิโอทาวนะคะ คาเฟ่สายกาแฟตัวจริงที่รวมกาแฟ จากโรงคั่วชื่อดังทั้งไทยและก็ต่างประเทศ มีทั้ง speed bar slow bar เบเกอรี่โฮมเมด เดินจากตึกแดง 200 ปีมาบ่ไกลกะสิฮอดร้านเลยค่ะ ตลอดย่านเมืองเก่าบ้านสิงห์ทายังมีคาเฟ่และก็ร้านค้าท้องถิ่นอีกมากมายท้าให้ทุกคนนะคะมาค้นหาและก็มาสัมผัสมาเช็คอิน มาสัมผัสกับความสุขความสบายใจคาเฟ่เก๋ๆที่จังหวัดยโสธร นี่ละมนต์เสน่ห์ของอาหารอีสานกินหม่องใดก็บ่แซ่บส่ำบ้านเฮาเทื่อหน้าสิพาไปกินอีหยังหม่องใดฝากติดตามกันได้ในช่วงอีสานพาแซบมื้อนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ